สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ARMCINEMA นะครับ วันนี้ครับมาในคอนเทนต์ของซีรีส์วายนะครับผมพักเรื่องหนังไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับผมวันนี้ครับจะมารีแอคชั่นตัวอย่างซีรีส์วายเรื่องใหม่ครับกับเรื่อง Vice Versa รักสลับโลก สร้างจากนิยายขายดีชื่อดังนะครับ ผู้เขียนโดย Jittirain นะครับผมแหมพอพูดถึง Jittirain ปั๊บเนี่ยทุกคนจะต้องร้องอ๋อกันอยู่แล้วนะครับผมนิยายของ Jittirain เนี่ยเคยถูกสร้างไปเป็นซีรีส์ที่แบบว่าโอ้โหดังมากๆเลยนะครับที่ดังที่สุดเลยคือทฤษฎีจีบเธอเพราะเราคู่กันและปลาหลงฟ้านะครับผมและนี่ก็เป็นผลงานล่าสุดนะครับที่นำไปสร้างเป็นซีรีส์นะครับทีมสร้างโดยบริษัท GMMTV นะครับผมและได้พี่จิมมี่จากแค่เพื่อนครับเพื่อนและพี่ซีทวินันท์มาเล่นเป็นคู่หลักในเรื่องนี้นะครับผมผมได้ดูเวอร์ชั่นตัว Pilot ไปเรียบร้อยแล้วนะครับโหตัว Pilot เนี่ยเขาเล่าออกมาได้ดีมากนะครับผมและตอนนี้เขาก็ได้ปล่อย Official Trailer ตัวเต็มแล้วก็มาลองดูครับว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรกันบ้างไปชมกันเลยครับกับ Vice Versa รักสลับโลก Official Trailer ครับ
ผมเคยคิดนะ ว่าโลกคู่ขนานน่ะ มันมีอยู่แค่ในหนังหรือไม่ก็ในนิยายเท่านั้นแหละ จนกระทั่ง
จมน้ำตาย
จมน้ำตาย
อืม
แล้วผมก็ตื่นขึ้นมา
โหชอบภาพนี้มาก
อยู่ในร่างคนอื่น บนโลกอีกใบ
ขอต้อนรับสู่
สลับโลกเลย
สมาคมคนไทยในต่างโลกจ้ะ ที่นี่เนี่ยเป็นแค่แหล่งรวมตัวของคนที่ข้ามโลกมาเหมือนกัน
โอ้โห โอ้โห
สมาคมพี่นี่พาผมกลับโลกเดิมได้ปะ
อันดับแรกเราต้องหาคนที่ข้ามโลกมาเหมือนกัน
ไอ้เทส
เป็นไงบ้างวะไม่เจอกันนานเลย
กูถามอะไรมึงหน่อยดิมึงเคยตายปะ
พวกพี่เรียกคนที่เราตามหาเนี่ยว่ากุญแจนำทาง
เราจะรู้ได้ยังไงว่าคนคนนั้นเป็นกุญแจนำทาง
คำแนะนำที่ดีที่สุดตอนนี้เลยนะ ใช้หัวใจนำทาง
ไอเนี่ยชื่อไอทันเป็นเพื่อนสมัยมัธยมกับเจ้าของร่างเนี่ย
กุญแจนำทาง คีย์หลักของเรื่อง
แต่ติดอยู่นิดเดียว
นี่ใช่ไอทันแน่วะ ไอทันที่โลกโน้นอะมึงชื่ออะไรวะ
กูให้ทาย
แจ็คปะ
มั่ว
งั้นก็โรส
ไม่ใช่เว้ย
ไอแดง
แดงบ้าน
<laughs>
แล้วเราสองคนเนี่ย ไม่คิดกันบ้างเหรอ
ถ้ามันใช้เช็ดฝุ่นได้ มันคงต้องลองเช็ดที่ใจมึงหน่อย กูว่าหัวใจมึงไม่ได้ใช้งานมานานสักพักใหญ่เลยว่ะ
พวกมึงนี่พี่แป้งที่กูจะชวนมาช่วยเขียนบทอะ
ตั้งแต่มีพี่แป้งเข้ามาในทีมอะบทของพวกเราไม่สนุกขึ้นเยอะเลยนะเว้ย
ก็มึงเคยบอกนี่ว่ามึงรู้สึกว่าพี่เขาพิเศษอะกูว่าเขาก็น่าจะเป็นกุญแจนำทางของมึงนะ
แล้วมึงไม่คิดว่ากุญแจนำทางของมึงคือกูบ้างเหรอ เดี๋ยวไม่ใช่ว่ากูกับมึงจะเป็นกุญแจนำทางกันซะเองนะ
ถ้ามันใช่นะเว้ยเรากลับกันไปนานแล้ว
ขอให้คนคนนั้นเป็นกุญแจนำทาง
มึงกำลังขโมยชีวิตคนอื่นนะเว้ย
แล้วมึงจะทิ้งกูไปจริงๆหรอมึงนั่นแหละทิ้งกู ทุกคนแม่งก็แค่ทำไปตามความรู้สึกของตัวเองเท่านั้นแหละ
มึงว่าเราสองคนอะ ข้ามโลกมาเรียนรู้อะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงหาอะไรอะ
ทิชชู่ไงกูเลอะขนาดนี้
ไม่ต้อง เดี๋ยวกูเช็ดให้มึงเอง
โอ้โห
นอมนอมนอม
เริ่มสิบหกกรกฎาคมนี้โอ้โหตัวอย่างนี้เนี่ยโอ้โหเล่าเรื่องออกมาได้ดีมากๆเลยล่ะครับนอกจากที่จะมีเส้นเรื่องของกุญแจนำทางที่เราจะต้องตามหามาให้ได้เพื่อที่จะได้กลับไปสู่โลกของเราเส้นเรื่องความรักของตัวพี่ทะเลกับพี่ทันในเรื่องแล้วด้วยเนี่ยผมรู้สึกว่ามันน่าจะมีอีกหลากหลายเส้นเรื่องมาเป็นอุปสรรคขั้นกลางในการกลับไปสู่โลกปกติของพี่ทะเลผมเดาได้เลยว่ามีอุปสรรคเยอะแน่ๆจากที่ดูตัวอย่างนะครับผมโหน่าสนใจมากตัวอย่างนี้เนี่ยได้มีการเปิดตัวพี่น้ำตาลนะครับผมมาเป็นผู้ช่วยให้กับทีมเฟรนเครดิตในการเขียนบทและตัวพี่ทะเลในเรื่องเนี่ยก็มีคิดไปไกลแล้วว่าความสัมพันธ์ของพี่ทันกับความสัมพันธ์ของพี่แป้งเนี่ยอาจจะเป็นกุญแจนำทางในการพากลับโลกเดิมก็เป็นได้ อันนี้ก็เป็นการคิดมโนไปเองของพี่ทะเลในเรื่องนะครับผมโอ้โห ผมเชื่อว่ามันน่าจะมีอีกหลายเส้นเรื่องแน่นอนนะครับผมบอกได้เลยว่าน่าติดตามตั้งแต่ตัว pilot แล้วนะครับผมพอมา Official Trailer เนี่ยก็รู้สึกว่าน่าติดตามกว่าเดิมเลยนะครับผมดารานักแสดงในเรื่องนอกจากจะมีพี่จิมมี่แล้วก็พี่ซีแล้วเนี่ย
มีคู่จิ้นพี่โอมภวัตและพี่ณนนท์กรภัทรมารับเชิญด้วยนะครับผม
พี่เจี๊ยบลลนาพี่เอมณีรัตน์พี่นีโอพี่อูธนบูรณ์พี่บูมธาราธรเปปเปอร์พานุโรจน์แล้วก็ดารารับเชิญอีกมากมายที่จะมาร่วมสร้างสีสันในซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมทุกวันเสาร์สองทุ่มครึ่งทาง จี เอ็ม ยี่สิบห้า และทาง YouTube GMMTV พร้อมกันทั่วโลกเริ่ม สิบหก กรกฎาคมนี้ครับนะเป็นซีรีส์วายเรื่องที่ผมรอดูเลยครับผมนะ ขอจบการรีแอคชั่นกันแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
เธอจะไม่จากฉันไป